ในเกมการเงิน พลังความรู้ความสามารถและความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ต้องผสานเป็นหนึ่ง ปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จกับ The Better Games เจ็ด พฤศจิกายน สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ สยามพารากอน
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ราคาหุ้นกระตุกแรงหลังจากที่เป็นขาลงมายาวนาน จากราคาหุ้นระดับเกิน หนึ่งร้อย บาทเมื่อช่วงต้นปี ลงมาอยู่เพียง ห้าสิบ บาทปลายๆเท่านั้น ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้บวกกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น ติดหนึ่งในสิบอันดับหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดแม้ว่ากำไรในไตรมาสที่สามจะทรุดกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือว่า DTAC หนึ่งในผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายใหญ่ของไทย ที่วันนี้เริ่มมีแรงเก็งกำไรกลับเข้ามา DTAC เพิ่งจะประกาศงบในไตรมาสที่สาม มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ลดลงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ก็ยอมควักกำไรสะสมออกมาจ่ายปันผลระหว่างกาล เจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกำไร แม้ DTAC จะเป็นหุ้นที่มีจุดเด่นในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลสูง แต่หากดูผลการดำเนินงานแล้ว กำไรของ DTAC กลับทรุดลงต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปีนี้ที่แนวโน้มกำไรอาจจะลดลงถึงครึ่งหนึ่งจากปีก่อน จุดที่น่าสังเกตก็คือ แม้กำไรสุทธิจะลดลง แต่ DTAC ก็ยังจ่ายเงินปันผลมากกว่ากำไร จึงส่งผลให้งบการเงินรวมพลิกสถานะกลับมาเป็นขาดทุนสะสมถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท ส่วนงบเดี่ยวมีกำไรสะสมลดลงเหลือเพียง สามพัน กว่าล้านบาท จากเดิม หกพัน ล้านบาท นอกจากนี้การดำเนินงานที่ผ่านมายังอาศัยเงินกู้ จึงทำให้ต้นทุนดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ณ สิ้นงวดไตรมาสที่ สาม อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือว่า ดี อี Ratio พุ่งแตะ สามจุดสาม เท่า ขณะที่ยังมีค่าใช้จ่ายก้อนโตในการประมูลคลื่น สี่จี รออยู่ ผลการดำเนินงานที่อ่อนแอ บวกกับการสูบเงินออกผ่านการจ่ายปันผล เป็นสัญญาณที่น่าสนใจว่าผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างเทเลนอร์กรุ๊ปจะเดินเกมกับ DTAC อย่างไรต่อไป และเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าราคาหุ้น DTAC ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว และเริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวในช่วงสั้น ดังนั้นจึงแนะเก็งกำไรที่แนวรับ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบหก บาท เพื่อลุ้นขายที่แนวต้าน หกสิบ บาท โดยให้จุดคัตลอสไว้ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์